มาพี่น้อง มาทำงาน มาทำการทำงานแล้วบัดนี้ ปวดหัวมา 3 4 5 วัน ก็จะมาต่อจากนี้ไปเราก็ทำมาหากินนะ ทุกคน ขั้นตอนแต่ละแผนก แผนกหนึ่งก็ประมาณนี้พี่น้อง เราก็จะให้พาไปดู QC เรา ตรวจให้สวยๆ ตรวจให้ละเอียดนะจ๊ะ 100% เลยนะ ตรวจ 100% เลย แผนก QC พี่น้อง QC โว้ย <laughs> อันนี้งานออกมาแล้ว อันนี้แผนกแพ็ค แผนกแพ็คจ้า อันแผนกนั้นแผนกตัดติดด้าย แผนกสูงวัย สาวส่ำน้อย <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย สั่งเข้ามาได้นะจ๊ะ ถ้าใครจะสั่งผลิตงานก็ติดต่อเข้ามาได้จ้า อันนี้โรงงาน ในโรงงานก็จะเป็นประมาณนี้ มีแต่สาวสวยๆ งามๆ นะคะ ปีนี้เร่งเข้ามาเลยนะจ๊ะ ทหารตำรวจ ทหารตำรวจนักเรียน ก็สั่งเข้ามาได้เลยจ้า อันนี้ก็จะประแผนกหนึ่งพี่น้อง พับงามๆ นี่อย่าไปอินมากกับอีแพรวพราวหลาย พอๆ กับยายนวยเลยมึงอ่ะ นี่ ต่อได้ใช่ไหม ต่อได้พี่น้อง อันนี้ชุด 1,000 ตัวนะคะพี่น้อง 1,000 ชุด สวยๆ งามๆ นะจ๊ะ ถ้าใครจะสั่งผลิตก็ติดต่อเข้ามาได้เลยจ้า <coughs> อันนี้ดึงยาง เวลาจอดกันให้มันเป็นสิ่งเดียวกัน แล้วงานทุกมื้อนี่งานเขาจะค่อนข้างละเอียดนิดนึง เอาละเอียดเรานั่นแหละ ละเอียดเรา เราว่ามันสวยก็ออกมาทำให้มันสวยๆ จะให้ดูแต่พันต่อ อันนี้โครงคุณข่างพี่น้อง เอาแบออกด้วยตัวไอ้หมวยเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ <coughs> ทำอีกข้างหนึ่ง โค้งทีเดียวจบงานเลยนะคะ ไม่ต้องมาโค้งอีก ก็คือโค้งให้เสร็จ โค้งเส้นเดียวก็ออกมาเป็นตัวได้เลย แผนกมันก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้าใครสนใจจะสั่งตัด สั่งผลิตก็ติดต่อได้เลยนะจ๊ะ นี่ก็จะประมาณนี้ ยกขึ้นดิเปี้ย เปี้ยยกขึ้นให้หน่อย เออ นี่ประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้อง อันนี้กำลังล็อกโกโก้นะคะ เออ โอเค นี่ประมาณนี้นะคะ ของบริษัท FBL นะจ๊ะทุกคน อันนี้ของตำรวจ ของตำรวจ อันนี้ซับใน ดูแผนกไอ้วิธีเย็บ ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆเด้อพี่น้อง ดูผ้าตาข่าย อันนี้ฝีมือ ฝีมือ ถ้าไม่ฝีมือทำไม่ได้ใช่ไหมป๋อง มันจะย่นนะจ๊ะ อันนี้ต้องฝีมือนะ ฝีมือ ลูกน้องยายหลวยเนี่ยมีแต่คนฝีมือ ฝีมือเล่นไพ่ <laughs> เอ้ย พี่น้อง โอ้ ข่อยบ่อยากมาหรอก ข่อยฮ้อน พอร้อนแล้วก็ไม่สบาย ปีนี้ยายหลวยเป็นออดๆ แอดๆ อันนี้งานใคร ฮะ งานเกสอยู่ มาเมื่อไหร่ กี่ตัว เอาซับในเขาก็ตัดเสร็จแล้วใช่ไหม แค่งามๆ แต่ป๋องห้ามย่นนะ โอ้ ผู้หายหายมือออก ยิ้มแน่ ผู้ใดก็ยิ้มบ่ออก อันนี้สิงานชุด อันนี้งานอะไรนะ อันนี้งานของลูกค้าชุด 1,000 ชุดนะจ๊ะ เอาใหม่ เจาะกระเป๋านะจ๊ะทุกคน
จ้า